ไทยแข่งกับเมียนมาหรือว่าไทยแข่งกับพม่าในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ วันนี้ตัวจริงต้องบอกว่าสลับกันเลยนะคะ เมื่อวานตัวคุมเกมตัวจริงบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์กับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะ วันนี้ก็ส่งเพียวอัจฉราพร คงยศลงมานะคะ โมเมธนชาสุขสด และทัดดาวนึกแจ้งค่ะ รวมถึงส่งดาวรุ่งไก่วิมลรัตน์นะคะ ดารินปิ่นสุวรรณ และวันนี้มือเซตเป็นเอสิริมามานะกิจค่ะคุมเกมเลย เมียนมานี่บุกเก่งนะคะ พูดเลยว่าบุกตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะ ในเซตแรก แต่พูดเลยว่าเมียนมาบุกไม่เด็ดขาด ก็พูดก็เลยตบไม่ตายนั่นแหละค่ะ พอมันมาอยู่ฝั่งไทยปุ๊บ เป็นไงล่ะ ไทยโอ้โห บินกระโดด สาม เมตร หัวเสากันจุกเลยค่ะ เมียนมาก็รับไม่ได้ค่ะ เมียนมาเล่นดีนะ ระบบทีมถือว่าวางตำแหน่ง วางการจ่ายบอลอะไรมาดีนะคะดีกว่าทีมน้องใหม่อย่างกัมพูชา ต้องพูดอย่างนี้เลย น้องใหม่ทั้งเมียนมาและกัมพูชานะคะ แต่พูดเลยว่าเมียนมาเล่นเล่นดีนะ คะแนนในเซตแรกก็ห่างเลยค่ะ ห่างแบบขาดลอยเลยนะคะสำหรับไทยกับเมียนมาต้องบอกว่า ไทยก็บุกทุกลูกก็แทบจะเป็นแต้มทุกลูกค่ะ ส่วนฝั่งเมียนมาบางทีก็อาจจะได้แต้มอย่างที่ไทยทำพลาดนะคะ แต้มก็กลับไปเป็นของเมียนมาด้วย เพราะเกมรุกของทางเมียนมานะคะ ก็พูดเลยว่ามันยังไม่ได้อะทุกคน มันเขาบุกนะ เขาบุกจัดเลยนะ แต่ว่าเขาบุกออกบ้าง อะไรแบบนี้ทุกคนนึกออกไหม ใครได้ดูบ้างคะ คะแนนไทยก็ไหลนะคะ ไหลเลย ไหลอย่างต่อเนื่องนะคะ คือห่างแบบจุกๆไปเลยค่ะ ที่แน่ๆนะคะ ขอคั่นหน่อยค่ะ เหงื่อท่วมตัวนักกีฬาจริงๆ ทั้งฝั่งพม่าและฝั่งไทย เซตแรกนะคะ ก็ปิดเซตด้วยลูกสามเมตรของพี่อจราพรค่ะ ยี่สิบห้าต่อแปดถือว่าคะแนนดีกว่า เอ่อกัมพูชากับฟิลิปปินส์นะคะ คะแนนกัมพูชากับฟิลิปปินส์นี่คือ ยี่สิบห้าต่อห้า นะคะ อันนี้ไทยกับเมียนมา ยี่สิบห้าต่อแปด ถือว่าทางฝั่งเมียนมาเราเห็นถึงเกมบุกของเขา เขาบุกนะ เขาบุกแบบ ตั้งมั่นคือมั่นใจมากเลยนะคะทุกคน แต่แค่เกมบุกเขาไม่ตาย ก็ต้องพัฒนากันต่อไปค่ะ สุดยอดแล้ว ในเซตที่สองนะคะ ก็ส่งดาวรุ่งค่ะ อย่างน้องเฟิร์นวริศลาหัวเสาลงมานะคะ ในเซตนี้เมียนมาก็ยังคงเกมบุกไว้นะคะ บางลูกก็บุกได้สวยจริงๆ ต้องยอมรับเลยนะสำหรับเมียนมา แต่ก็ขัดใจแทนเมียนมานะคะ บุกเท่าไหร่ก็บุกไม่ตายค่ะ บุกออกผิดพลาดไปเองเยอะเลยนะคะ เมียนมาคงขัดใจโมโหตัวเองเลยค่ะ ถือว่าเซตนี้นี่ผลัดเปลี่ยนผู้เล่นได้ดีนะคะ ทั้งไก่วิมลรัตน์ ดารินปิ่นสุวรรณเฟิร์นวริศลานะคะ โดยมีตัวคุมเกมก็เป็นพี่ๆตัวหลักคนเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างแบบทัดดาวนึกแจ้งหรืออัจฉราพรคงยศนี่แหละถือว่าเซตนี้ได้โชว์ฟอร์มผู้เล่นใหม่ๆ ผู้เล่นดาวรุ่งได้ดีค่ะ คะแนนก็ ห่างเหมือนเดิมค่ะ ทีมชาติไทยไหลเลย คะแนนไหลมาก แต้มไหลแบบนี้นะคะ เปลี่ยนตัวได้ตามใจชอบเลยสำหรับทีมชาติไทย สุดท้ายนะคะ ในเซตที่สอง คะแนนทุกคนรู้ไหมคะ เท่าไหร่ เหมือนเซตแรกเลยค่ะ ยี่สิบห้าต่อแปด โอ้ my god เท่ากันกับเซตแรกอีกแล้วค่ะ โอ้โห คะแนนนำห่างลิ่วเลยนะคะ แต่ก็นับถือเมียนมาเลยนะคะ ใจบุกใจสู้จริงๆ มาในเซตที่สามไทยก็โชว์ฟอร์มมาตรฐานค่ะ แต่พม่าก็บุกมากขึ้น บุกดีขึ้นด้วยนะคะ ในเซตที่สามนี้ แต่ด้วยความเป็นสาวไทยแหละค่ะ ข้อผิดพลาดก็จะมีน้อยกว่าทางเมียนมานะคะ และในช่วงท้ายเซตที่สามเป็นไงล่ะคะ โอ้โห บุ๋มบิ๋มคงจะขอโค้ชลงค่ะ วันนี้อยากลงจริงๆนะคะชัชชุอรก็ได้ลงมาในช่วงท้ายเซตที่สามค่ะ ลงมาข่มขวัญเมียนมาทำไมล่ะบิ๋ม วันนี้ยอมรับเลยนะคะ เกมเสิร์ฟของไทยดีนะ ทำได้ดีมากเลย เสิร์ฟเอสดีมาก คือหรือว่าไทยเป็นมาตรฐานของไทยอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ พอมาเจอเมียนมาปุ๊บเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า เออ ไทยก็เหนือชั้นในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเทียบกับเมียนมาที่เป็นทีมน้องใหม่ โอ้โห เมียนมาก็ตีใส่บล็อกชัชชุอรเลยนะคะ พอชัชชุอรลงมาบล็อกออกไปเลยค่ะ โอ้โห คะแนนเซตนี้นะคะ จบด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อหก ค่ะ น้อยกว่าสองเซตแรกอีกนะคะ โถ เมียนมานึกว่าจะเป็นตองสามซะแล้วนะคะ เหมือนกับกัมพูชานะ อย่างกัมพูชาเขาตองฟิลิปปินส์ไปใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าต่อห้า ยี่สิบห้าต่อห้า และ ยี่สิบห้าต่อห้า อันนี้ ประเทศไทยค่ะ ชนะ เมียนมาไปนะคะ ยี่สิบห้าต่อแปด ยี่สิบห้าต่อแปด และ ยี่สิบห้าต่อหก ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เราเห็นทีมน้องใหม่เข้ามาแข่งกับทีมชาติไทย รวมไปถึงแข่งกับทีมในระดับอาเซียนนะคะ เพื่อให้ทีมในระดับอาเซียนอ่ะ พัฒนาตนเองให้เท่ากับทีมชาติไทย แล้วก็ไปไกลกว่านี้นะทุกคนถือว่าเกมการแข่งขันจัดขึ้นในการแข่งขันซีเกมนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะทุกคน ทำให้ประเทศในทีมอาเซียนเนี้ยนะคะ เกิดการกระตุ้นตัวเอง กระตุ้นที่จะพัฒนาตนเองให้ก้าวไปสู่ระดับโลกระดับทวีปแบบทีมชาติไทยค่ะทุกคน อ่ะ เกมเป็นอย่างไรบ้างคะ แอดว่ามันนะ ถึงแม้คะแนนจะห่างแต่แอดรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเกมไทยกับเมียนมาค่อนข้างที่จะสนุกนะคะ เพราะรู้สึกว่าเมียนมาไม่ย่อท้อเลยอ่ะ คือเมียนมารู้สึกบุกจัดเต็มมาก แต่แค่เขาบุกไม่ตายเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเกมรับเราก็เหนียวด้วยมาตรฐานของไทย แต่ถือว่า เฮ้ย เกมสนุกจริงๆทุกคนว่าไหม เออ พัฒนาการของเมียนมาน่าจะไปได้ไกลนะคะทุกคน ใครได้ดูบ้างฟอร์มเป็นอย่างไรบ้าง ที่สำคัญนะคะ ดาวรุ่งไทยวันนี้ทำผลงานได้ดีจุกๆไปเลยนะคะ ดารินปิ่นสุวรรณนะคะ วริศลานะคะ ไก่วิมลรัตน์ โอ้โห วันนี้ลงครบเลยนะคะ ถือว่าทำผลงานได้ดีจริงๆ ดาวรุ่งเรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ณ ประเทศกัมพูชาด้วยค่ะ